กระจกกันเลนส์กล้องสำหรับ iPhone 12 ใช้ตัวไหนดี สี่สอง ห้ามีคำ
I miss that sexy smile, looking forward to see you.
ตอบครับ
I hope I won't lose control. Love you every night, no checking the time, just us.
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม วี สี่สองห้า Degree ครับผม ครั้งที่แล้วนะครับ เราทำรีวิวรวมสุดยอดฟิล์มกระจกของ iPhone 12 ไปนะครับ ได้รับเสียงตอบรับดีมาก พร้อมกับ Request ได้ว่าอยากให้ทำรวมกระจกกันเลนส์กล้องของ iPhone 12 หน่อยนะครับ ดังนั้นวันนี้นะฮะ นี่เลยครับผม นี่ครับ เราจะทำรวมรีวิวเปรียบเทียบกันนะครับ ว่ากระจกกันเลนส์กล้องสำหรับ iPhone 12 ใช้ตัวไหนดีนะครับ ไปดูกันครับผม และก่อนที่เราจะไปรีวิวกันนะครับ ใครนะครับที่เป็นเจ้าของ iPhone 12 นะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับผมเราจะรีวิวเคสนะครับ Accessory Gadget ของ iPhone 12 นะครับ มาให้ดูกันทุกอาทิตย์เลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องแนะนำแบบนี้ครับ ในเรื่องของกระจกกันเลนส์กล้องเนี่ยจะแบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆได้ สอง ประเภทด้วยกันนะครับ ผมก็จะมีกระจกกันเลนส์กล้องแบบเต็มนะครับ กับกระจกกันเลนส์กล้องแบบแยกชิ้นครับผม และสำหรับแบรนด์นะครับที่ สี่สองห้า จะเอามารีวิวในวันนี้นะครับ จะเป็นแบรนด์ที่มีที่ร้านก็จะมีในส่วนของตัว Hi-Shield นะครับกับ Zealot ครับผม ซึ่งสำหรับกระจกกันเลนส์กล้องแบบเต็มนะครับ จะมีของแบรนด์ Hi-Shield ครับผม จะมีรุ่น Super Clear Glass นะครับ กับตัว Black Mirror ครับผม สอง ตัวนะฮะ ส่วนตัวกระจกกันเลนส์กล้องแบบแยกชิ้นนะครับผม ของ Hi-Shield เนี่ยจะมี สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวอลูมิเนียมกับ Sapphire นะครับ และตัว Zealot นะครับจะมีของตัวกระจก Corning ครับผม ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยจะแตกต่างยังไง จะมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะเริ่มแรกเรามารีวิวเรื่องของหน้าตาและการออกแบบกันนะครับ ซึ่งจริงๆหัวข้อเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนแล้วแต่สไตล์เลยครับผม อย่างตัวกระจกกันเลนส์กล้องแบบเต็มนะครับ มันจะเป็นชิ้นเดียวแบบนี้เลยครับผม ซึ่งเรามีของตัว Hi-Shield Super Clear Glass นะครับ แล้วก็ Hi-Shield Black Mirror ครับ โดย สอง รุ่นนี้คล้ายกันครับ เป็นแผ่นเดียวเต็มและมีการเจาะเว้นช่องที่บริเวณแฟลชและช่องไมค์ด้านหลังครับ ทำให้แสงแฟลชกับการรับเสียงใช้งานได้เต็มที่ครับผม จะมีต่างกันที่เรื่องสีและขนาดครับรุ่น Super Clear Glass นะครับ จะเป็นสีใสแล้วก็มีขนาดที่บางกว่าครับผม แล้วรุ่น Black Mirror นะครับ ก็จะเป็นสีดำและมีความหนาที่เพิ่มขึ้นมาครับ ในรูปที่ขึ้นนะครับ ตัวสีใสจะเป็นรุ่น iPhone 12 นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น iPhone 12 Pro หรือว่า สิบสอง Pro Max ก็จะมีการเว้นช่องต่างๆเหมือนกับของสีดำเลยครับ ผมว่าใครที่อยากให้ตอนติดกระจกแล้วดูเรียบๆเนียนๆไปกับตัว iPhone เนี่ย สองรุ่นนี้ค่อนข้างเหมาะเลยครับ ให้ดูกระจกกันเลนส์กล้องแบบเต็มได้เลยครับ แต่สำหรับใครนะครับที่อยากให้มันโดดเด่นขึ้นมาหน่อยนะครับ จริงๆตัวที่เราแนะนำเนี่ยจะเป็นกระจกกันเลนส์กล้องแบบแยกชิ้นนะครับ ก็จะแยกออกเป็น สาม ชิ้นแบบนี้เลยครับผม โดยที่เราเอามาในวันนี้ก็จะเป็น สาม รุ่นนี้ครับ ซึ่งทุกตัวนะครับ ทั้งเรื่องของรูปทรงขนาดความหนาและหน้าตาทุกอย่างจะคล้ายกันมากๆ แทบจะเหมือนกันเลยครับ ทั้ง สาม รุ่นจะมีต่างกันจริงๆ ก็เป็นเรื่องของสีเนี่ยแหละครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ไปลองติดดูนะครับทำให้รู้ว่า Hi-Shield และ Zealot เนี่ยเขาทำกระจกกันเลนส์แยกชิ้นมาสำหรับตัว iPhone สีเดียวกันเนี่ยเขาไม่ได้ทำสีมาเหมือนกันนะครับผม ซึ่งอย่างถ้าเป็นสี Pacific Blue เนี่ยของแต่ละรุ่นเนี่ยสีมันก็จะแตกต่างกัน ทีเนี้ยหลายคนคงจะอยากรู้ว่าถ้าเกิดสีของแต่ละตัวเนี่ยไปใส่กับเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามีรีวิวให้ดูกันครับ โดยผมจะเอารุ่นที่เป็นเลนส์แบบแยกชิ้นมาติดให้ดูกันในเครื่องเดียวกันเลยนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆว่ารุ่นไหนเนี่ยสีจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Pacific Blue นะครับกระจกกันเลนส์กล้องรุ่นที่สีตรงกับเครื่องมากที่สุดจะเป็น Hi-Shield Sapphire ครับสีค่อนข้างตรงนะครับมองแล้วแทบจะเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องเลยครับถัดมานะครับจะเป็น Hi-Shield Aluminum ครับที่สีฟ้ายังเป็นโทนเดียวกันอยู่ครับแต่จะสว่างขึ้นมากกว่าเล็กน้อยครับส่วนตัว Zealot Corning นะครับสีจะออกไปทางม่วงๆครับผมจะโดดเด่นออกมาเป็นอีกสไตล์หนึ่งครับต่อไปนะครับเครื่องจะเป็นสีทองนะครับที่ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยก็จะเป็น Hi-Shield Sapphire ครับสีมีความเข้ากันกับตัวเครื่องได้ดีที่สุดครับและ Hi-Shield Aluminum ก็ทำได้ดีไม่แพ้กันครับสียังอยู่ในโทนเดียวกันที่ไปกับเครื่องได้สวยไม่แพ้กับตัว Sapphire ครับส่วน Zealot นะครับจะเป็นสีทองที่มีความสว่างโดดเด่นออกมาจากตัวเครื่องครับแต่พอใส่เนี่ยผมบอกเลยว่าสวยครับใครอยากใส่แล้วให้เครื่องโดดเด่นเนี่ยสีนี้ผมแนะนำเลยครับสำหรับสีทองของ Zealot ครับมาถึงเครื่องแกไฟกันบ้างนะครับสำหรับแกไฟนะครับตัวที่สีใกล้เคียงที่สุดเนี่ยจะเป็น Hi-Shield Aluminum ครับผมซึ่งสีใกล้เคียงกับตัวเครื่องมากๆครับเรียบเนียนไปกับเครื่องสีสวยเลยครับรองลงมานะครับจะเป็น Hi-Shield Sapphire ครับที่ตัวสีนะครับจะมีความอมแดงอมม่วงขึ้นมาเล็กน้อยครับและส่วนของ Zealot นะครับจะออกไปทางดำเข้มๆโดดๆครับใครอยากให้ตัวเลนส์สีเข้มขึ้นมาเนี่ยตัวนี้เหมาะเลยครับดังนั้นในเรื่องของความสวยหรือดีไซน์เนี่ยอันนี้แล้วแต่เลยครับผมจริงๆถ้าแนะนำนะแบบเรียบๆก็ดูแบบเป็นกระจกแบบตัวเต็มไปนะครับผมหรือถ้าอยากให้โดดเด่นออกมาดูเป็นแบบแยกชิ้นนะครับผม Hi-Shield เนี่ยเขาเน้นทำสีที่มันจะเข้ากับตัวเครื่องนะครับส่วนของ Zealot เนี่ยเขาจะเน้นโดดเด่นออกมานะครับซึ่งนอกเหนือจากสีที่มันเข้ากับตัวเครื่องของ Zealot เนี่ยเขาจะมีสีที่มันแบบจะฉีกแนวไปเลยที่โดดเด่นออกมาที่ค่อนข้างสวยงามครับอันนี้ไปดูที่เว็บไซต์ของเรากันได้ครับผมหัวข้อต่อไปมารีวิวเรื่องของการกันรอยกันบ้างครับผมกระจกตัวกันเลนส์กล้องที่เราเอามารีวิวในวันนี้นะครับผมจะเป็นกระจกแบบ เก้า เอช นะครับซึ่งกันรอยขีดข่วนได้ค่อนข้างเก่งมากครับผมพวกเอาไปใส่ในกระเป๋านะครับขูดกับกุญแจขูดอะไรทั่วไปเนี่ยมันควรจะป้องกันได้ดีแน่นอนครับผมดังนั้นในการทดสอบของวันนี้เนี่ยเราจะให้ทีมงานนะครับเอาคัตเตอร์นะครับกรีดไปที่ตัวกระจกประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนที่รอยจะขึ้นกันบ้างครับมาเริ่มจากกระจกกันเลนส์แบบเต็มก่อนนะครับนี่ครับกรีดลงไปเน้นๆแบบนี้เลยครับผมทั้งสองรุ่นถือว่าทำได้ดีเลยครับแม้จะลงคัตเตอร์ไปกว่า ยี่สิบ ทีก็ไม่มีรอยขึ้นมาเลยครับไว้ใจได้แน่นอนสำหรับ Hi-Shield แบบเต็มสองรุ่นนี้ครับและทีนี้มาดูกระจกแบบแยกชิ้นกันบ้างนะครับผมสามรุ่นนี้จะเป็นยังไงกันบ้างทั้งสามรุ่นนี้นะครับผมกรีดแยกทีละเลนประมาณสิบครั้งนะครับและทั้งสามรุ่นทำได้ดีมากครับไม่มีรอยขึ้นเลยครับ ดังนั้นเราจะเห็นนะครับกระจกทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเต็มหรือแยกชิ้นนะครับป้องกันได้ดีครับทั้ง Hi-Shield และ Zealot นะครับในเรื่องของการกันรอยในชีวิตประจำวันเนี่ยทำได้ดีเลยครับจริงๆเรื่องการเลนส์กล้องมันจะพอๆกันถูกไหมครับแต่ว่ากระจกสองประเภทเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างอีกอันคือการกันรอยบริเวณพื้นที่รอบๆเลนส์ครับผมถ้าเป็นตัวกระจกกล้องแบบตัวเต็มแบบเนี้ยครับเขาจะเป็นกระจกคลุมเข้าไปทั้งพื้นที่ดังนั้นบริเวณรอบๆของตัวเลนส์เนี่ยเขาจะกันรอยให้ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นกระจกแบบแยกชิ้นนะครับเขาจะคลุมเข้าไปบริเวณเลนส์อย่างเดียวดังนั้นบริเวณรอบๆตรงเนี้ยครับเขาจะไม่มีการกันรอยให้นะครับผมในการใช้งานจริงอ่ะสมมุติถ้าเราใช้อ่ะเราวางหงายอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยมีข้อแตกต่างเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะเป็นตัวเลนส์ที่มันนูนกว่าแล้วมารับให้อยู่แล้วนะครับมันจะมาแตกต่างในเรื่องของการใช้งานทั่วไปบางทีเราเอาไปใส่กระเป๋าหรืออะไรเนี่ยอาจจะมีเศษอะไรเข้าไปขูดขีดข่วนบริเวณรอบๆได้หรือว่าบางทีเราทำตกหล่นมีเศษหินอะไรไปชนเนี่ยในเรื่องของตัวการกันรอยเนี่ยตัวกระจกตัวเต็มก็จะป้องกันบริเวณนี้ได้สวยงามเนียบมากกว่าแบบแยกชิ้นครับผมเรื่องกันรอยน่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมเรื่องต่อไปเราจะทดสอบความแข็งแรงของเนื้อกระจกครับผมเราจะทดสอบโดยการใช้เครื่องนี้ครับผมเครื่องเนี่ยทีมงานของเราจะหมุนนะครับค่อยๆเพิ่มแรงกดเข้าไปนะครับจนกระทั่งกระจกแตกแล้วมันจะให้ตัวเลขมาว่ากระจกตัวนั้นเนี่ยรับแรงกดได้ที่กี่กิโลกรัมนะครับผมซึ่งเราสามารถเอามาเทียบกันได้ว่ากระจกตัวไหนแข็งแรงกว่าตัวไหนในการทดสอบนะครับเราจะทดสอบทั้งหมดสามครั้งด้วยกันครับผมเพื่อจะเอามาหาค่าเฉลี่ยนะครับจะได้เอามาเปรียบเทียบกันได้ไปดูกันครับมาเริ่มกันที่กระจกแบบเต็มก่อนนะครับตัวแรกนะครับจะเป็น Hi-Shield Super Clear Camera จากการเจาะทั้งสามรอบแล้วหาค่าเฉลี่ยจะรับได้ที่ ห้าจุดแปด กิโลกรัมครับตัวต่อมานะครับเป็นตัวเต็มที่สองนะครับก็คือ Hi-Shield Black Mirror นะครับรับได้ที่ หกจุดห้าหนึ่ง กิโลกรัมครับคราวนี้มาดูกระจกแบบแยกชิ้นกันบ้างนะครับตัวแรกเป็น Hi-Shield Aluminum นะครับเฉลี่ยแล้วรับได้ที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง กิโลกรัมที่ถือว่าสูงใช้ได้เลยครับผมรุ่นถัดมานะครับจะเป็น Hi-Shield Sapphire กันบ้างนะครับรุ่นนี้น่าแปลกใจมากครับผมเจาะยังไงทั้งสามรอบก็ไม่แตกครับผมเครื่องเจาะที่เราใช้สามารถลงแรงได้สูงสุดถึง ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับและไม่มีรอบไหนเลยที่กระจกตัวนี้แตกครับสำหรับ Hi-Shield Sapphire ครับและถัดมาเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับจะเป็น Zealot Corning นะครับรับแรงกดได้ถึง ยี่สิบห้าจุดหนึ่งแปด กิโลกรัมเลยครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูตารางสรุปกันนะครับว่าแต่ละรอบที่เราเจาะทดสอบเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันฮะจากที่เราทดสอบไปนะครับเราจะเห็นว่าพวกกระจกกันเลนส์กล้องแบบแยกชิ้นเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่ากระจกกันเลนส์กล้องแบบเต็มนะครับผมซึ่งจริงๆในบรรดากระจกกันเลนส์กล้องแบบแยกชิ้นเนี่ยตัวที่แข็งแรงที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัว Hi-Shield Sapphire นะครับรองลงมาเป็น Zealot Corning แล้วก็เป็นตัว Hi-Shield Aluminum ครับ สำหรับตัว Hi-Shield Sapphire เนี่ยเราทดสอบแล้วมันไม่แตก เพียงแต่ว่าเราลองทดสอบใช้งานจริงเนี่ยถ้าเกิดระหว่างเราใส่มีการบิดกระจกมากเกินไปบางทีเนี่ยมันยังมีโอกาสแตกได้อยู่ครับผม เพียงแต่ว่าถ้าเป็นแรงกดตรงๆเนี่ยเราทดสอบแล้วไม่แตกครับดังนั้นต้องย้ำนิดนึงนะครับในการทดสอบเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเลขแต่ละครั้งเลขมันจะไม่ค่อยนิ่งนะครับมันขึ้นอยู่กับการหมุนด้วยรวมไปถึงตำแหน่งที่เจาะด้วยนะครับแต่เราทดสอบอยู่หลายครั้งแล้วก็หาค่าเฉลี่ยมา เชื่อว่ามันสามารถเอามาเปรียบเทียบและดูข้อแตกต่างของกระจกแต่ละรุ่นได้อยู่ครับผมซึ่งถึงตรงนี้นะครับเราสรุปได้ง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องของการกันรอยเป็นหลักนะครับเน้นป้องกันรอยของตัว iPhone เนี่ยกระจกกันเลนส์กล้องแบบเต็มนะครับจะตอบโจทย์ได้ดีกว่าครับผมส่วนถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องของการป้องกันที่ตัวเลนส์นะครับเราอยากได้ตัวกระจกกันเลนส์กล้องที่ป้องกันได้ดี ตัวแบบแยกชิ้นนะครับจะทำได้ดีกว่าครับหัวข้อต่อมานะครับเราจะมาเปรียบเทียบเรื่องของการถ่ายรูปกันนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าเกิดเราติดพวกตัวกระจกกันเลนส์กล้องเข้าไปเนี่ยคุณภาพของภาพมันจะลดลงหรือเปล่านะครับผมดังนั้นวันนี้ สี่สองห้า จะทดสอบให้ดูกันนะครับแต่เนี่ยต้องแจ้งนิดนึงนะครับเวลาที่เราดูรูปเปรียบเทียบระหว่างการใส่กระจกกับไม่ใส่เนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างกันบ้างบางทีมันเป็นปัจจัยภายนอกนะครับระหว่างที่เราถ่ายแล้วสลับเลนส์เนี่ยแสงมันมีการเปลี่ยนไปมันก็จะมีข้อแตกต่างเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าเราว่าภาพมันชัดเจนพอที่เราจะเปรียบเทียบคุณภาพของภาพได้อยู่นะครับผมดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเริ่มจากกระจกกันเลนส์ตัวเต็มกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มกันที่เลนส์ wide นะครับด้านซ้ายจะเป็นรูปต้นแบบของ iPhone แบบไม่ติดกระจกนะครับดูเทียบกันเลยครับ Hi-Shield Super Clear Camera ทำได้ดีเลยครับเหมือนกับด้านซ้ายเลยครับและนี่ก็มาจาก Black Mirror นะครับตัวนี้ก็ไม่มีความต่างเลยครับทีนี้มาดูภาพโหมด Portrait กันบ้างครับ Hi-Shield Super Clear Camera ก็ยังไม่มีข้อแตกต่างครับส่วนรุ่น Black Mirror ก็เช่นกันเลยครับ ต่อมานะครับเป็นภาพในที่มืดกันบ้างครับผมนี่ครับทั้งคู่ก็ยังทำได้ดีไม่มีข้อแตกต่างครับและสุดท้ายที่หลายคนกังวลว่าแบบตัวเต็มใช้แฟลชจะทำงานเต็มที่ไหมเทียบกันได้เลยครับทั้ง Hi-Shield Super Clear Camera และ Black Mirror นะครับสาดแฟลชออกไปแล้วเหมือนปกติครับไม่มีความแตกต่างเลยครับทีนี้มาดูฝั่งของกระจกแยกชิ้นกันบ้างครับประเภทเนี่ยจะคลุมเฉพาะเลนส์ดังนั้นเรื่องแฟลชไม่มีผลแน่นอนครับเริ่มที่เลนส์ wide กันนะครับ Hi-Shield อลูมิเนียมไม่มีความต่างเลยครับ Hi-Shield Sapphire ก็เช่นกันและทางด้าน Zealot ก็ไม่ต่างเช่นกันครับมาดูโหมด Portrait กันบ้างนะครับดูเทียบไปทีละรุ่นเลยครับซึ่งต้องบอกว่าทั้งสามรุ่นทำได้ดีเลยครับไม่มีความแตกต่างกันเลยเมื่อเทียบกับภาพที่ไม่ติดกระจกครับต่อมาภาพในที่มืดกันบ้างครับผมทุกรุ่นทำได้ดีเลยครับไม่มีความต่างกันเลยครับกับภาพด้านซ้ายและสุดท้ายเป็นรูปที่เปิดแฟลชครับอันนี้ดูกันชัดๆเลยครับว่าทั้งสามรุ่นไม่มีปัญหาเลยครับจริงๆจากผลมันค่อนข้างชัดนะครับหลายคนที่กังวลว่าใส่เนี่ยแล้วคุณภาพภาพมันจะ drop จากที่เราดูนะแตกต่างกันน้อยมากเมื่อเทียบกับไม่ติดกระจกนะครับโดยเฉพาะอย่างเรื่องแฟลชเนี่ยที่หลายคนจะเจอในรุ่นก่อนๆว่าถ้าเกิดติดกระจกเข้าไปพอเปิดแฟลชเนี่ยภาพมันจะฟุ้งๆมัวๆอย่างรุ่นของตัว Hi-Shield อ่ะรุ่นใหม่เขามีการทำขอบดำตัวนี้เขาทำมาเพื่อกันในเรื่องของแสงแฟลชเลยว่าไม่ให้แสงแฟลชมันขึ้นมามัวภาพเราเลยเห็นผลลัพธ์ไปว่าภาพมันคมชัดแม้ใช้แฟลชก็ตามนะครับอันนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลครับดีทุกรุ่นฮะ ทีนี้มาดูเรื่องการติดตั้งกระจกกันเลนส์กล้องกันบ้างสำหรับพวกกระจกอย่างเงี้ยหลายคนจะกังวลเรื่องว่าเฮ้ยซื้อไปติดเองเนี่ยมันจะยากขนาดไหนนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าติดง่ายมากครับผมถ้าเอาไปเทียบกับพวกฟิล์มกระจกหน้าจอเนี่ยติดง่ายกว่าเยอะครับผมคือพวกกระจกกันเลนส์กล้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนครับเขาก็จะมีการเว้นช่องสำหรับตัวเลนส์นะครับดังนั้นในการเล็งเนี่ยเราแค่เล็งให้ตรงกับตัวเลนส์เนี่ยแล้วก็สวมเข้าไปก็พอนะครับถือว่าง่ายมากๆครับสามารถทำด้วยตัวเองได้เลยนะครับผมทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับระหว่างกระจกกันเลนส์กล้องแบบเต็มนะครับกับแบบแยกชิ้นเนี่ยอันไหนติดตั้งง่ายกว่ากันนะครับอันนี้จริงๆแบบเต็มติดง่ายกว่าครับผมคือด้วยความที่กระจกเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับการจับการเล็งวางทำได้ง่ายกว่าแบบแยกชิ้นครับและที่สำคัญนะครับเราจบได้ในครั้งเดียวครับผมคือหลังจากเราเช็ดเราดึงฝุ่นออกมาแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัวเต็มเราเอาแผ่นกระจกมาติดก็เสร็จเรียบร้อยครับแต่ว่าแบบแยกชิ้นเนี่ยเท่ากับว่าเราต้องติดถึงกับสามรอบครับผมเพราะแต่ละชิ้นจะแยกกันหมดเลย แต่จริงๆ อันนี้เราย้ำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเต็มหรือแยกชิ้นมันค่อนข้างง่ายครับผม อันนี้เอาไปทำเองได้สบายๆ ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถติดได้เองครับ ดูเนื้อหากันไปหมดแล้วเป็นยังไงครับมึนไหมฮะ เนื้อหาจะแน่นๆตามสไตล์ สี่สองห้า แต่เชื่อว่าคนดูนะครับน่าจะได้ไอเดียว่าเออเราเนี่ยเหมาะกับกระจกกันเลนส์กล้องแบบไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยว สี่สองห้า เนี่ยเราจะสรุปแบบง่ายๆ ช่วยตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งครับผม คือจริงๆอ่ะถ้าคุณจะเน้นในเรื่องของการกันรอยเป็นหลักและเน้นความเรียบให้มันไปกับตัวเครื่องเนี่ยกระจกที่เหมาะกับคุณเนี่ยก็คือกระจกกันเลนส์กล้องแบบตัวเต็มนะครับผมแบบเนี่ยกันรอยได้รอบด้านทั้งตัวเลนส์และรอบๆด้วยนะครับตัวเลือกของคุณเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง ตัวด้วยกันนะครับถ้าเป็นตัว Hi Shield Super Clear ก็จะเป็นตัวสีใสนะครับผมหรือว่าถ้าบางคนอยากจะใช้แกรไฟต์หรือจะเอาไปตัดขอบให้มันเข้มๆก็จะมี Black Mirror อีกตัวหนึ่งนะครับให้เอาไปใช้คู่กันนะครับมาตรฐานใกล้เคียงกันครับผมต่างกันแค่สีครับผมแต่ถ้าใครนะครับเน้นในเรื่องของความแข็งแรงนะครับอยากเน้นป้องกันตัวเลนส์ของตัว iPhone นะครับผมแล้วก็อยากเน้นเรื่องของความสวยความโดดเด่นเนี่ยกระจกกันเลนส์กล้องแบบแยกชิ้นเนี่ยก็จะเหมาะครับผมตัวเลือกนะครับเราแนะนำอย่างนี้ฮะถ้าเป็นราคาเริ่มต้นเน้นคุ้มค่าเน้น budget นะครับจะเป็นตัว Hi Shield Aluminum ครับผมตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานตอบโจทย์ป้องกันได้ดีแล้วก็สวยงามด้วยนะครับผม ทีนี้มันจะมีตัว Zealot Corning ตัวเนี้ยเหมือนอัปเกรดในเรื่องของอาความแข็งแรงขึ้นไปอีกขั้น กระจกของเขาเนี่ยจะเป็น Corning จากอเมริกานะครับผมที่จะให้ความแข็งแรงที่ดีกว่าตัวของตัว Hi Shield Aluminum รวมไปถึงว่าความสวยของมันจะเน้นความโดดเด่นและมีสีสันหลายตัวที่แบบมันจะเพิ่มความเด่นของตัว iPhone ขึ้นมาอีกด้วยครับผม แต่ถ้าใครนะครับอยากจะลงทุนนะครับกับกระจกกันเลนส์กล้องที่แข็งแรงที่สุดที่หาได้ตอนนี้นะครับตัวนี้ครับ Hi Shield Sapphire ครับผมตัวนี้ทำจาก Sapphire แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับได้มาตรฐาน จี ไอ เอ เรื่องความแข็งแรงเนี่ยถือว่าดีสุดนะครับเราทดสอบด้วยเครื่องเจาะเนี่ยก็เจาะไม่เข้านะครับทำให้มันแตกไม่ได้ อันนั้นในเรื่องของการป้องกันตัวเลนส์กล้องเนี่ยจะทำได้ดีมากๆครับผมสำหรับตัวนี้ รวมไปถึงเรื่องสีของมันนะครับ สีมันจะใกล้เคียงกับสีของ iPhone ที่สุดครับผม ซึ่งถ้าใครชอบสีที่เป็นโทนเดียวกับ iPhone เนี่ย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากนะครับ และป้องกันได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวรีวิวกระจกกันเลนส์กล้องสำหรับ iPhone นะครับ ใครที่สนใจกระจกพวกนี้นะครับ สามารถไปที่เว็บไซต์ สี่สองห้า degree ดอท คอม ของเราได้นะครับ ผมจะมีข้อมูลรวมไปถึงแบ่งประเภทกระจกกันเลนส์กล้องนะครับ ให้ดูกันแบบง่ายๆเลยครับผม ซื้อเคส accessory กระจกกันเลนส์กล้องสำหรับ iPhone สิบสอง ต้องที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้า degree ดอท คอม รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ